สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปบ้านของน้องคนหนึ่งนะครับ ในหมู่บ้านเรานะครับ พอดีว่าน้องเขาเนี่ยได้ดื่มยาฆ่าหญ้านะครับ น้องเขารอดกลับมาได้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะรอดกลับมาได้ เพราะปกตินี่แถวบ้านนะ ถ้ามีใครที่ดื่มยาฆ่าหญ้านี่แทบจะเป็นแบบ 9.99% นะครับ ที่จะเสียชีวิตนะครับ แต่เคสนี้นะครับกลับมาได้นะครับ ก็เลยว่าต้องทำพิธีสู่ขวัญนะครับ ทางบ้านก็เลยจะฆ่าวัวนะครับ เซ่นไหว้บรรพบุรุษนะครับ ที่ช่วยคุ้มครองคนที่รอดกลับมาได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลหรือว่าคุณหมอเขาด้วยนะครับ ก็มีส่วนที่ช่วยให้เคสนี้รอดกลับมาได้นะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็ไปดูพิธีกันได้เลยครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะครับ เขาก็จะเป่าวนวัวกับบ้านที่เขาทำไว้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าต้องเป่ากี่รอบนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับปู่กับย่า ย่าของเขานะครับ ของน้องคนที่เขาดื่มยาฆ่าหญ้านะครับ ตรงนี้เหมือนกับว่าเขาจะต้องทำพิธีไปให้ปู่กับย่าเขานะครับ พิธีนี้ถ้าถามคนเฒ่าคนแก่นะครับ เขาจะเรียกว่าวัวผีนะครับ ก็คือผู้ชายม้งเกือบจะทุกคนนะครับ ที่ยังนับถือศาสนาเก่านะ ต้องทำให้กับคนเฒ่าคนแก่นะครับ เราไม่ทำให้นะครับ เหมือนกับว่าเขาจะทำให้เราป่วยหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แล้วเราก็ต้องกลับมาทำให้นะครับ เราถึงจะแบบอาการดีขึ้น หรือว่ามีภัยอะไรในชีวิตเรานะครับ แต่ว่าเขาไม่ทำให้เราตายนะทุกคน แต่ก็คือทำให้แบบเกือบตายหรือว่าเจ็บตลอดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราทำให้เสร็จ ภัยอันตรายพวกนั้นก็จะหายไปนะครับ คนเฒ่าคนแก่เขาเชื่อมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เลยต้องทำให้นะครับ ตอนนี้นะครับ เขาก็เหมือนกับเรียกชื่อของปู่ของน้องที่ดื่มยาฆ่าหญ้านะครับ กับย่านะครับ ว่าวันนี้นะเราจะมาทำพิธีพวกนี้ให้ จะมีวัวไปให้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เขาได้รับรู้ว่าลูกชายของเขาเนี่ยทำให้แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ
ไป.